วิธีการลงชื่อเข้าใช้งาน MEA Smart Life กดปุ่มลงชื่อเข้าใช้งาน จากนั้นให้กรอกหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่และรหัสผ่านที่ท่านสมัครไว้ใน MEA e-Service จากนั้นตั้งค่า PIN code จำนวน หก หลักสำหรับเข้าใช้งานในครั้งถัดไป พิมพ์ PIN code อีกครั้งเพื่อยืนยัน เมื่อลงชื่อเข้าใช้งานเรียบร้อยแล้ว เครื่องวัดทั้งหมดที่เคยผูกไว้กับหมายเลขบัตรประชาชนของท่านจะปรากฏขึ้นอัตโนมัติ กรณีท่านสมัคร MEA Service ไว้ด้วยอีเมล ให้ลงชื่อเข้าใช้งานด้วยอีเมล โดยท่านสามารถเพิ่มเครื่องวัดด้วยตนเองในขั้นตอนถัดไป กรณีที่ท่านยังไม่มีบัญชีผู้ใช้งาน MEA e-Service ให้เลือกสร้างบัญชีตามขั้นตอนดังนี้ กดปุ่มสร้างบัญชี กดปุ่มให้ขึ้นเครื่องหมายถูกหน้าข้อความยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน กดเริ่มต้นสมัครใช้งาน กรอกหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ท่านต้องการใช้งาน MEA Smart Life และกำหนดรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านและกดขั้นตอนถัดไปเพื่อรับรหัส โอ ที พี ผ่านกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส ของโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ท่านระบุไว้ จากนั้นกรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับ และกดปุ่มยืนยัน กดปุ่มเสร็จสิ้นและเข้าสู่ระบบใหม่อีกครั้ง หลังจากนี้ท่านสามารถเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันตัวตนได้เพื่อรับ MEA Point กรณีลงทะเบียนเข้าใช้งานสำเร็จแล้ว แต่ไม่ปรากฏเครื่องวัด ท่านสามารถเพิ่มเครื่องวัดด้วยตนเองได้ โดยกดปุ่มเพิ่มเครื่องวัด จากนั้นสแกน คิว อาร์ Code หรือกรอกบัญชีแสดงสัญญา และรหัสเครื่องวัดของท่าน จากนั้นกดปุ่มยืนยันการเพิ่มเครื่องวัด เครื่องวัดของท่านจะปรากฏขึ้นในหน้าหลักค่ะ